ไปรษณีย์ไทยได้รับมอบภารกิจจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับให้พัฒนาระบบ Digital Post ID จากรหัสไปรษณีย์รูปแบบตัวเลข ห้า หลักครับ ระบบ Digital Post ID เป็นระบบการขนส่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของคนไทย ให้มีความสะดวกปลอดภัย และแม่นยำมากยิ่งขึ้น ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ Digital Post ID มาตรฐานที่อยู่ใหม่ของประเทศ เปลี่ยนที่อยู่แบบตัวอักษรให้เป็นที่อยู่ดิจิทัล รูปแบบ คิว อาร์ Code ด้วยการกำหนดรหัสมาตรฐานที่อยู่ เชื่อมโยงข้อมูลส่วนบุคคลกับที่อยู่ปัจจุบัน รักษาความปลอดภัย ป้องกันการโจรกรรมข้อมูลของทั้งผู้ส่งและผู้รับระหว่างการขนส่ง จัดส่งสิ่งของด้วยความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยพิกัด จี พี เอส เชื่อมโยงข้อมูลกับระบบสวัสดิการของภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมให้ประชาชนและภาคธุรกิจมีความมั่นใจและสะดวกสบายมากขึ้นในการทำธุรกรรมต่างๆ